ไข่นาง
เป็นนานแล้ว
แม่เป้ง เป็นเร็วหนูฝนออกมาอีกก็สินั่นเด้เนาะ ประมาณจักโลนี่
บ่ได้สั่งซ้ำจ้ะมาก็บ่ได้สั่งซ้ำ
ป๊าดโธ่ งามคัก ใจวายเลย ปลาค่อบ้านแม่นบ่นี่
พอบ้าน100%
คอบ้านปลาบ้าน
ปลาบ้าน100%จ้ะปลาบ้าน100%
ปลาเข็ง
งามจ้ะสดสดสดผักสดแน่
งามแดงใจวายอยู่
เอาเมื่อคืนนี่มันบ่เจ้ามาเมื่อคืนบ่ เอาเข้าตู้เย็นบ่
เมื่อวานแล้วจ้ะ กลางคืนไปหาบ่ได้แล้วเมื่อวานแหละกลับไปจากตลาดเที่ยงบ่ายก็ไปค่ะ
บ่โอ้ยกระจายออกไปให้มัน
งามครับ
โคตรเนาะ
มันสดดีเป็นตาเอานำเลาอยู่
โลอะไรปลาเค็ง
เมื่อวานก็ได้มาประมาณสักนี้แหละจ้ะก็ขายเบิด
ปลาเค็งโลได้ละ
ข้อยว่าสิเอาเป็นโลเลาบ่ให้ข้อยแหม
ปลาถ้าตักเลยไม่เลือก120ถ้าเลือกเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ 140
เอา มากองขายแล้วว่ะ
ไปล่อร้านกิน
จ้ะไปล่อให้หลานกินโอ้เด็กน้อยกินมีประโยชน์ค่ะ
ขนมเทียน
เอาขาวๆให้แน่
ขนมเทียน
ไม่เอากองใดคะ
อันนี้มันขนมอิหยังออดลอดแอแลด
จ้ะ
นี่ข้าวต้มหมูค่ะนี่ข้าวต้มกล้วยค่ะ
บ่โอ้ข้าวต้ม
กันพอแถม
โอ้ไม่ได้แทนค่ะหนูก็ไปแง่บ่แม่นคนเดียวจ้ะนี่ขายก็ต้องไปแบ่งเพิ่นคนละครึ่งอีกจ้ะ
ต้มหมูว่าเป็นขนม ออดลอดแอแลดเป็นตาแซ่บ
บ่แม่นของเจ้าของคนเดียวเด้จ้ะ เจ้าของมาแต่ขายของนี่แหละจ้ะ
ปลาเข็ง
ปลาเค็ง ปลาคอปะคะ
เข็งบ้าน
ปลาเค็งถ้าว่ารวมตักเลย120ถ้าว่าเลือกเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้140ถ้าปลาคอ
ปลาบ้าน
150จ้ะ
อันนี้มันปลาทะเล
รอบนี้เอิญแค่จะมีโตมันเป็นโตเนาะ สามโตกับ
เนื้องัว
มันกับมันนี่มันจะติดเมียด
ขายเห็ดขายผัก ตลาดทุ่งศรีเมือง อุดร ตั้งแต่วัน โอ้ยผักบ้านเรา ตลาดทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ตลาด ผัก ไก่ทอด โอ้เป็นแนวเป็นตาแซ่บพี่น้อง
มีหมวยหมด
อันนี้เป็นเบี้ยยานางบ่ อันนั้น เชียร์หมาน้อยบ่มีบ่
โอ้เชี่ยมาหน่อยเนี่ยหายาก
บ่ฮะ เชียร์หมาน้อย
เขาว่าเขาพ่ออยู่เขาสิพาไปเอาไปหายามใดมันบ่อยู่บ้านได้
บ่ได้จักเที่ย <laughs>
ทำได้จ้ารีบ
นักเบิ่งตัวดีกันนะ
ตัวไหน
เลขดังตัวใดเนาะงวดนี้เนาะ
เลขดัง04
04
แม่น0440
มาจากไหน
เออได้ยิน
บ่รู้มันดังอยู่วังสะพุงเนาะ
โอ้เลขดังวังสะพุง
ของสลากเขา
กล่องสลากเขาติดป้ายเพิ่นเลย
เขาติดป้ายเลยฮะตัวได้มันดัง
ราคาก็อยู่ดาวอังคาร
อ๋อ ราคา ปานว่ามัน
แต่มันออกเนาะ
สิออก แม่น
แม่นแม่นแม่น ปานว่ามันสิออกวันละไข่แพงแพงเลขอะไร
ปันราคาบ่
มันราคา เอาตัวที่เอามาขนาด
เขาอยากซื้อแต่แล้วซื้อตัวนั้นแล้วก็ต้องตามมัน
นี่ครับเอาตัวใดเจ้าเอาตัวใด
อยากได้บ่ อยากได้526
เอาตัวไหนเอาตัวนั้นน่ะ
ฟันดี
เป็นเลขซื้อ
526ติ
ที่จะ625
โอ้เลขดัง04
64มีไหม64
เอาตัวใดก็เอา <laughs> เอาดึง
เท่าไหร่นี่
220จ้ะ
นึกว่า200
หนูรับมาจะ200แล้วได้ขาย200
มันชุดเนาะ
จ้ะ
เอามาแพงกับธรรมดาละ โอ้เลขดัง04เอาตัวใดล่ะนะ64 264
437มีไหม
เอาโซกๆมัน
จ้า